หลักการของการบวกและการลบนะครับ ถ้าเรามี z1 คือ a บวก bi และ z2 คือ c บวก di นะครับ การบวกกันก็จะเอาตัวที่ไม่มี i บวกกันนะครับ เอา a มาบวกกับ c และเอาตัวหน้า i มาบวกกันนะครับ ก็จะเป็น b บวก di นะครับ ถ้าเอามาลบกันก็เอา a มาลบ c นะครับ และเอา b มาลบ d แล้วก็เติม i นะครับ ต่อไปการคูณ ถ้าเรามี z เท่ากับ a บวก bi นะครับ ถ้าเอา k ไปคูณที่ z ก็จะกลายเป็น k วงเล็บเปิด a บวก bi แล้วก็กระจาย k เข้าไป 2 ตัวนะครับ ก็จะกลายเป็น ak บวก bki นะครับ แบบฝึกหัดนะครับ กำหนดให้ z1 คือ3บวก 4i และ z2 คือ5ลบ 3i นะครับ แบบนี้ตัวอย่างที่ 1 หา z1 บวก z2 นะครับ z1 ก็คือ 3 บวกด้วย 4i นะครับ ไปบวกกับ z2 ก็คือ 5 ลบด้วย 3i แบบนี้ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกก็เปิดวงเล็บได้เลยนะครับ จะกลายเป็น 3 บวก 4i บวกกับ 5 ลบด้วย 3i นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะรวมนะครับ เอา 3 ไปเจอกับ 5 ก็จะกลายเป็น 8 นะครับ และเราจะเอาบวก 4i นะครับ เจอกับลบ 3i ก็จะกลายเป็นบวกด้วย i เดียว ต่อไปข้อที่ 2 นะครับ เอา z1 ลบ z2 z1 ก็คือ 3 บวกด้วย 4i นะครับ ไปลบกับ z2 คือ 5 ลบด้วย 3i นะครับ แบบนี้เปิดวงเล็บลบ ข้างหน้าก็เหมือนเดิมนะครับ คือ 3 บวก 4i ข้างหลังกระจายลบเข้าไปนะครับ 2 อัน ก็จะกลายเป็นลบ 5 บวกด้วย 3i นะครับ หลังจากนั้นก็รวมเอา 3 ไปเจอลบ 5 ก่อนนะครับ ก็จะกลายเป็นลบ 2 ต่อไปเราก็จะเอาบวก 4i เจอกับบวก 3i นะครับ ก็จะเป็นบวก 7i ต่อไปข้อที่ 3 เอา 2 คูณด้วย z1 z1 ก็คือ 3 บวกด้วย 4i นะครับ ไปบวกกับ 3 คูณกับ z2 ก็คือ 5 ลบ 3i นะครับ กระจาย 2 เข้าไป ก็จะกลายเป็น 6 บวกด้วย 8i นะครับ และกระจาย 3 เข้าไป ก็จะกลายเป็นบวก 15 ลบด้วย 9i นะครับ เสร็จแล้วก็รวมตัวเลข เอา 6 บวกด้วย 15 นะครับ ก็จะกลายเป็น 21 และเอาบวก 8i นะครับ เจอด้วยลบ 9i ก็จะกลายเป็นลบ i เดียวนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 เอา 3 คูณด้วย z1 นะครับ z1 ก็คือ 3 บวกด้วย 4i ลบกับ 5 คูณกับ z2 ก็คือ 5 ลบ 3i นะครับ แบบนี้ก็กระจาย 3 เข้าไป 2 อัน ก็จะกลายเป็น 9 บวกด้วย 12i นะครับ ต่อไปกระจายลบ 5 เข้าไป ก็จะกลายเป็นลบ 25 บวกด้วย 15i นะครับ เสร็จแล้วก็รวมตัวเลข เอา 9 เจอกับลบ 25 นะครับ ก็จะกลายเป็นลบ 16 ต่อไปเราก็จะเอาบวก 12i นะครับ เจอกับบวก 15i ก็จะกลายเป็นบวกด้วย 27i นะครับ ข้อที่ 2 โจทย์กำหนดว่า 2z1 บวก 3z2 เท่ากับ 19 ลบ 9i นะครับ z1 คือ 2 บวก 3i เราจะหา z2 กันนะครับ แบบนี้ลองแกะมา ก็จะกลายเป็น 2 คูณด้วย z1 z1 ก็คือ 2 บวกด้วย 3i นะครับ บวกกับ 3 คูณกับ z2 เท่ากับ 19 ลบ 9i นะครับ หลังจากนั้นก็กระจาย 2 เข้ามา 2 อัน ก็จะกลายเป็น 4 บวกด้วย 6i นะครับ บวกด้วย 3 z2 เท่ากับ 19 ลบด้วย 9i นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะย้าย 4 มาลบกับ 19 นะครับ 4 ลบ 19 ก็เป็น 15 ต่อไปย้าย 6i นะครับ มาลบฝั่งนี้ เดิมลบ 9i นะครับ ลบอีก 6i ก็จะกลายเป็นลบ 15i นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะกลายเป็น 3z2 หลังจากนั้นเราก็ทำการหาร 3 ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้น z2 ของเรานะครับ ก็จะกลายเป็น 3 ตัดนี่ได้ 5 และ 3 ก็ตัดนี่ได้ 5 นะครับ ก็เลยตอบ 5 ลบ 5i จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ